อ่าวันนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นตัวที่ เรียกว่า เอ่อลูกค้านะครับสั่ง custom นะครับ ตอนแรกอะลูกค้าเขาเอ่อ ซื้อปืนของร้านผมไปนะครับ แล้ว บอก แล้วแบบว่าเออเขาอยากจะอัปเกรดเพิ่มไปไปมามาครับจาก จากราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้กลายเป็นน่าจะเกือบ สามหมื่น ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระบอกนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่ง อืมจริงๆกระบอกเนี้ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกชิ้นที่ขึ้นจากมือหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องต้องบอกคือจริงๆก็ลูกค้าก็รู้แล้วแหละ แล้วก็บางชิ้นอาจจะเป็นมือสองบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความสวยงามตัวนี้เป็นยังไงบ้างแต่ตัวนี้ก็คือเป็นเรียกว่าลูกค้าเขาชอบสีดำมากๆนะครับ ซึ่ง บางชิ้นเนี่ยบางทีมันก็หาไม่ได้นะครับ บางทีบางชิ้นอาจจะไม่ถูกใจเช่นไกเงี้ยลูกค้าอยากได้เป็นของ เอ เอ พี นะครับ ที่มันเป็นตัวเปิดๆแต่ว่าผมไม่มีร้านลูกี้อะไรก็ไม่มีนะครับ ก็เลย เลยบอกลูกค้าว่าเอาเป็นตัวนี้แทนได้ไหมลูกค้าว่าเอาโอเคก็ได้ครับ แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งคือ หลายๆอย่างคือมันเป็นมือสองนะครับ ก็อย่างพวกสไลด์ก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะไม่ได้น่าเกลียดมีรอยตรงเนี้ยนิดหน่อยเองนะครับ คือได้ คือเราหาปืนมือสองกันมาเพื่อมาประกอบปืนตัวนี้เนาะ แล้วก็อ่ะตัวเนี้ยคือขึ้นจากเป็นโตเกียวมาริ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เราไปแปลมาคือ มีชิ้นส่วนที่เป็นมาริก็แค่ เออหลังอ่อนนะครับ แล้วก็ safe แล้วก็คันแขวนสไลด์แค่นั้นนะครับ แล้วก็พวกสะพานไกลหมุด safe ตรงนี้ แล้วก็ศูนย์หลังนะครับ ที่เป็นมารุอิเดิม นะครับ ก็อย่างอื่นก็คือจะเป็น custom หมดแล้ว แล้วก็อ่ะปลดแม็กอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค มาไล่กันคืออ่ะชุดบนก็คือก็เป็นสไลด์นะครับ สไลด์ของเอ่อ Airsoft Masterpiece เป็นรุ่นเอ่อ Rimcast Standard เนาะซึ่งตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับเราได้มือสองกันมานะครับ แล้วก็ เอ่อเฟรมกลางนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นของ Airsoft Masterpiece เหมือนกันนะครับ เป็นตัวรุ่น สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง Marking นะครับ ซึ่งรุ่นเนี้ยเอ่อนักกีฬา ไอ พี เอส ซี น่าน่าจะชอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรางไฟฉายเนาะ อันนี้คือลูกค้าซื้อต่อผมแล้วก็กริปมือนะครับ ที่ลูกค้าซื้อต่อผมไปนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าอ่ะศูนย์หน้าอาจจะมีรอยนิดหน่อยมีรอยตรงเนี้ยครับ ก็คือลูกค้าซื้อต่อผมไปนั่นแหละครับ ก็ อันนี้มาดูภายในกันนะครับ ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ อึ๊บ อืมโอเค ประมาณนี้ครับภายใน คือลูกค้าเนี่ยเลือกที่ใส่เอ่อชุดโครงสูบของ Ace ลูกลูกสูบ Ace นะครับ แล้วก็ สปริงสูบเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เอ เอ พี แล้วก็เรือน hop ใช้ของ Airsoft Masterpiece และเปลี่ยนตัวเฟืองปรับ hop เป็นของ Nine Ball นะครับ แล้วก็แน่นอนชุด guide rod นะครับ คือ guide rod ก็ใช้ของคาวๆ สปริง recoil ใช้คาวๆ อาร์ เอส วัน นะครับ อันนี้คือพวกนี้ลูกค้าเบิกมือหนึ่งหมดเลยนะครับราง buffer ก็ของ Panther นะครับพอดีลูกค้า พอดีส่งปืนเดิมๆมาให้ลูกค้าใส่ยาง buffer ใส่ ยาง buffer ตัวนี้แล้วก็ใส่ hammer pad ไปปรากฏว่าลูกค้าส่งมาส่งยางให้แค่นี้ผมก็ใส่แค่นี้ครับ แต่ก็ถือว่าตอนนี้ยิงดีแล้วนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เอ่อ เอ่อยาง hop ใช้ของ Nine Ball นะครับ แล้วก็ท่อรีดใช้เป็น Nine Ball หกจุดศูนย์สาม เนาะท่อนอกใช้เป็นเอ่อ ห้า เค ยู นะครับ เป็นท่อ fix นี่ผมได้ fix ท่อไปแล้วนะครับ หา center ไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไกปลั๊กใช้ของ เอ เอ พี เป็นตัวสีดำนะครับ คือเจาะ port และน้ำหนักเบามามากนะครับ ก็ ชุดบนก็จะประมาณนี้อ่ะศูนย์หลังตรงนี้เป็นของขาวๆเป็นคือมันมามันมันมาแค่นี้เนาะแล้วสามารถใส่กระสุนเดิมได้นะครับ ซึ่งมันก็สวยดี จริงผมทำเส้น fiber optic ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ไฟเบาไปหน่อยนะครับ แล้วก็ fiber optic ของขาวๆผมว่ามันสู้ เอ เอ พี ไม่ได้นะครับ สว่างน้อยจังเลยนะครับ แต่ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ ทีนี้มาดูชุดยิงกัน ชุดยิงเนี่ย เอ่ออ่ะ frame ใช้ของ Airsoft Masterpiece เนาะ ตัวนี้ก็ไม่มีขายแล้วเหมือนกัน เป็นรุ่นเก่านะครับ ผม เก็บไว้มานานมากนะครับ เก็บไว้สักพักหนึ่งละ แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยปล่อยให้ลูกค้าไปนะครับ ราคาแบบกันเองกันเองนะครับ แล้วคือปกติราคามัน เจ็ดพันอะมือเขาซื้อต่อผมไป ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่า หลังอ่อน safe นะครับ เป็นของมารุอินะครับ แล้วก็ปลดแม็กใช้เป็นมารุอินะครับ แต่ว่าชุดยิงทั้งหมดเนี่ยภายในทั้งหมดเป็น เอ เอ็ม หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนกสับตัวนี้ทางลูกี้เพิ่งจะเอาเข้ามาขายนะครับ ตัวเดียวสีเดียวนะครับ เป็นตัวรุ่นนกสับตัวรุ่น ดี วี ซี นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นนกสับเป็นเหล็กนะ ชุดยิงข้างในเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ บอแม็กใช้เป็นเอ่อบอแม็กของ Airsoft Masterpiece เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัว Infinity Marking เนาะ ซึ่งตัวนี้ผมว่าเออค่อนข้างสวยนะครับ แหนบใช้แหนบเดิมๆของมารุอินะครับ ซึ่งไกมันก็ นิ่มมากนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้ามีความชอบส่วนตัวคือเปลี่ยนน็อต grip เป็นของ เอ เอ็ม ด้วย เป็นทรง Infinity นะครับ เออสวยเนาะน็อต เอ เอ็ม นะครับ คู่หนึ่งก็ห้าร้อยกว่าบาท เออ ก็สวยก็ถูกใจก็จัดไปครับ ชอบมาก โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันนะครับ ผมได้ทำการ เอ่อฟิตท่อให้มันเรียกว่านิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ โอเค เพื่อให้มันแบบว่า สไลด์กับท่อนอกอ่ะสีกันน้อยที่สุดนะครับ อืม เนี่ยดูนะครับ อาจจะสีกันแค่แบบแค่เนี้ย แต่ว่าพอเช็ดเช็ดไปเดี๋ยวมันก็ออกนะครับ นี่ผมลงเอ่อ ตัวนี้ไปแล้ว Super Lube นะครับ เป็นหล่อลื่น เป็นสลาบีครับ ลงหล่อลื่นไปแล้ว น่าจะเป็นรอยน้อยอยู่นะครับ นะครับ ลื่น ค่อนข้างลื่น เวลาดึงก็ลื่นมากนะครับ ลื่น ดูดด้วย ลื่นด้วยนะครับ ระบบก็ปกตินะ ก็คือไม่กำหลังอ่อนเหนียวไม่ได้นะครับ แล้วก็ขึ้น safe กำเหนียวไม่ได้นะครับ เสียงข้อค่อนข้างเพราะนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดู การยิงกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะผมชอบ grip ตัวนี้มากเลย grip โนวานะครับ ลูกค้าขอซื้อผมไป ตอนแรกจะผมก็จะเอามาใส่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้าขอซื้อไปก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อก็เอาไปเลยครับ แล้วแต่ ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นครับโอเค เดี๋ยวมาลองดู อันนี้ผมใช้ปรับลมไว้ที่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ เนาะปกติลูกค้าจะไปยิงแก๊ส แต่อนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมเซตไว้สองแบบนะ ไว้ยิงสองแบบเลยนะครับ โอเค จะใช้ Adapter Primary นะ ขออนุญาตยิงมือซ้ายนะครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม ไกผมเซตให้ลูกค้าตื้นมากๆนะครับ แค่นี้ recoil อาจจะแบบ เดี๋ยวให้เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าไปเรียงยาง buffer ใหม่นะครับ แต่จริงๆผมว่ามันก็นิ่มแล้วแหละ นิ่มมาก อืม รัว <laughs> มันกด double tap ไป อืม ก็ เดี๋ยวเรา double tap นะ คือไกแตะนิดนึงไปเลยนะครับ คือนิ่มมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ อืม ก็ ตัวนี้ จริงๆจาก จากประมาณ สี่พัน นะครับ กลายเป็นว่า ราคาตัวนี้ล่อจะเกือบ สามหมื่น แล้วครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าไม่รู้ถูกใจอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ พยายามแบบเออมีเวลาก็น้อยแต่ว่าผมพยายามเออหาของพยายามค่อยๆคุยกับลูกค้านะครับ ค่อยๆเออ ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะครับ หาของมือสองได้ก็หาอะไรที่มันสมเหตุสมผลผมก็บอกให้ใส่อะไรไม่สมเหตุสมผลผมก็บอกว่าไม่ต้องใส่ อย่างเช่นตอนแรกลูกค้าบอกจะเปลี่ยนหลังอ่อนเปลี่ยน safe ด้วย ผมบอกว่า เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ ต้องใจเย็นๆหน่อยเนาะ เพราะว่า safe อันนึงคู่หนึ่งบางทีเกือบ สามพัน หลังอ่อนบางทีเกือบ สามพัน นี่คันแขวนบางทีก็ เป็นพันกว่าบาทเนี่ยมันก็ค่อนข้างราคาสูงนิดนึง แต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นใช้ของเดิมก็ได้ของเดิมก็ยังดีอยู่นะครับ มันก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ไม่หลวมไม่คลอนไม่อะไร เพราะลูกค้าก็ซื้อปืนที่สภาพแบบเป็นมือหนึ่งนะครับ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้ก็ขอบคุณมากเนาะเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผม รอนกสับจากทางร้านก่อนว่าจะทำจริงๆตัวเนี้ยเป็น frame ของ Advanced Frame ของ ของ Ace แล้วครับ แต่ว่า นกสับแค่อย่างเดียวนกสับที่ยังเป็น TM อยู่ เดี๋ยว ก็ต้องรอ รอของแล้วก็ stripping grip อะไรนิดหน่อยเดี๋ยวก็ต้องส่งไป stripping อะไรเงี้ยหรืออาจจะซื้อ grip ใหม่นะครับ ก็ ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ตัวนี้จบไปแล้วนะครับ ตัวนี้จบ จริงๆ ถ้าจะพูดตรงๆก็คือ ของลูกค้าลื่นกว่าของผมอีก เนี่ยลื่นมากเลย บางทีบางกระบอกนะถึงจะ ของแต่งแทบจะสภาวะเดียวกันนะครับ แต่บางทีมันก็ feel มันก็ต่างกัน แต่ตัวเนี้ย มันจะแน่นๆ แต่ถามว่า มันก็ยังมีความฝืดอยู่นิดนึง แต่ถามว่าตั้ง center แล้วนะครับ ตั้ง center ท่อแล้วไม่ให้มันสีกันนะครับ เนี่ยเห็นปะไม่สี นี่ยิงมาสัก ลองยิงอยู่บ้านมาสักพักไม่มีรอยเลยนะครับ เนี่ย คือ ไม่รู้เหมือนกันสภาวะแทบจะเดียวกัน แต่ว่า มันของลูกค้าลื่นกว่า <laughs> ก็ดีเหมือนกันแต่ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ลื่นกว่าตัวสีดำนั้นนะครับ เนี่ยลื่น แต่เดี๋ยวตัวนี้ต้องมาเซตอีกอีกระยะหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ยังแค่ประกอบไว้ดูเล่นๆเฉยๆ ยังไม่สามารถที่คือยิงได้แล้วแหละ แต่ว่า ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องลมอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมาจัดการกันใหม่ โอเคครับเพื่อนขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปแล้วอยากเอาสูตรไปทำตามอันนี้ผมก็ยินดีนะครับทำตามได้เลย ไม่ได้ห่วงวิชาอะไรขนาดนั้น มันก็เหมือน มันก็ค่อนข้างจะเป็นสูตรสำเร็จประมาณหนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นสูตรสำเร็จนี่ไม่ใช่ว่าประกอบอย่างนี้ได้เลยจริงๆไม่ใช่นะครับ บางที ถึงแม้จะของแต่งยี่ห้อเดียวกันทุกอย่างเดียวกัน แต่ว่าบางทีบางสภาวะ บางทีมันก็ทำไม่ได้ เหมือนที่ผมทำ มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับ ในการประกอบในการเช็คว่าเอ้ยบางทีองศามันไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องค่อยๆดูครับ บางที ผมบอกว่าสภาวะเดียวกันทุกอย่างของแต่งทุกอย่างเหมือนกันหมด ทำเหมือนผมทุกอย่างบางคนยิงไม่ออกก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาวะการการเซตมากกว่า บอกไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง แต่บางทีถ้าเกิดคนไหนถามว่ามีอาการแบบ ยิงแล้วมันมีอาการอย่างนี้ผมก็ยังพอเดาได้ว่าสู้ๆไหมหรืออะไรไหมยังพอพอจะพอแก้สถานการณ์ในการบอกคร่าวๆได้ แต่บางทีมันก็ บางอย่างมันก็บอกกันไม่ได้จริงๆ คือผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ายิงหรืออะไรนะครับ อธิบายไม่ถูก ก็ขยายผม fitting นะครับ ตามงบประมาณก็ สอบถามมาได้ แล้วก็พวกของแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะแล้วก็พวก ปืนที่เป็น Marui เดิมๆ ผมก็จะมีลงขายไว้ ลงขายไว้ในเออข้างล่างเหมือนกันในเป็น Google Drive นะครับ ให้ลองทุกคนไปช้อปปิ้งดู แล้วก็เออเดี๋ยวอย่างหนึ่งคือผมฝากกลุ่ม กลุ่มสำหรับเออเรียกว่าไงพูดคุยนะครับ แล้วก็ปล่อยหาของเกี่ยวกับ Hi-Capa เนอะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนอะก็ใครเข้าไปก็ขออนุญาตคือตอบคอยสอบถามให้หน่อย แล้วก็รักษากฎกติกากลุ่มด้วยนะครับ บางทีช่วงนี้ Facebook เขา พี่มาร์คไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กลัวว่าผู้ใหญ่ยูจะไม่ค่อยถูกใจผมด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ ก็อยากให้ Hi-Capa เป็น เรียกว่าปืนทรงนี้นะครับ เป็นปืนที่ใช้ในการแข่งขัน ไอ พี เอส ซี เป็นทรงหลักๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็อยากให้ เอ่อมีของแต่งเข้ามาในให้เราเลือกเยอะๆนะครับ ก็ขอบคุณทาง Rookie Airsoft นะครับ Panther Airsoft แล้วก็ร้านไฟไฟ Airsoft ด้วยนะครับ ที่คอย feed ของแต่งมานะครับ ให้กับพวกเราให้เล่นนะครับ ก็ใครอยากสนใจพวกของแต่ง Hi-Capa หรือพวกของแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ เออฝากร้าน Rookie นะครับ ฝากร้านไฟไฟแล้วก็ฝากร้าน Panther Airsoft ด้วยนะครับ ไว้ในดวงใจ แล้วก็สำนักความของแต่งต่างๆ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วย ถ้าใครอยากจะ ฝากลิงก์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ฝากลิงก์ของแต่ง ฝากลิงก์อะไรก็ฝากไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีนะครับ ให้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับในการบริโภค โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ